สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 ธันวาคมปี 2566 ค่ะวันนี้มามี Oscar นะคะชาวนาคนนี้ค่ะนำเรื่องดีๆมาอัปเดตอีกแล้วค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีกับประเทศไทยไหมนะคะส่งผลให้กับชาวนาแล้วก็นายทุนไทยเราหรือเปล่านะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ภัยแล้งค่ะทุกคนค่ะที่ประเทศอินโดนีเซีย ภัยแล้งที่ว่านี่ก็ปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะทุกคนค่ะกำลังส่งผลกระทบหนักนะคะในการเพาะปลูกข้าวที่อินโดนีเซีย ทำให้ผลผลิตเนี่ยตกต่ำลดลงอย่างมากเลยนะคะเนี่ยรัฐบาลเขาก็ต้องระดมกำลังพลนะคะในพื้นที่เข้ามาช่วยชาวนาปลูกข้าวกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะคะทุกคนค่ะจะได้ไม่เสียเวลานะคะรัฐบาลอินโดนีเซียนะคะได้สั่งการให้กำลังพลจากกองทัพค่ะเข้าช่วยชาวนานะคะเข้าช่วยเหลือชาวนาในการเพาะปลูกข้าวในฤดูกาลนี้ค่ะเนื่องจากภัยแล้งนะคะที่รุนแรงทำให้จำนวนผลผลิตข้าวในประเทศลดลงอย่างฮวบฮาบนะคะส่งผลให้มีความจำเป็นต้องเพิ่มการนำเข้านะคะนำเข้าข้าวในช่วงที่ราคาพุ่งสูง เนาะราคาสูงนะคะทุกคนค่ะ ช่วงนี้เนาะนะคะและทุกคนขานะถือว่าสิ่งนี้นะคะเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงทางอาหารนะภายในประเทศของเขานะ สำนักงานข่าวนะคะรอยเตอร์ค่ะรายงานว่าในการเพาะปลูกที่ล่าช้ากว่ากำหนดนี้นะคะเนื่องจากความแห้งแล้งค่ะอันเกิดจากสภาพอากาศแบบเอลนิโยประธานาธิบดีนะคะโจโกวิโดโดนะผู้นำอินโดนีเซียค่ะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารนะคะเจ้าหน้าที่ทหารชั้นประทวนค่ะในหมู่บ้านต่างๆนะคะหรือที่เรียกว่าบาบินซานะคะเข้าช่วยเหลือเกษตรกรในการเพาะปลูกข้าวค่ะเพื่อใช้ประโยชน์จากฝนนะคะที่ตกเมื่อเร็วๆนี้ ทางนั้นฝนเพิ่งตกกันเนาะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะวิดีโอบน Channel YouTube ของประธานาธิบดีนะคะเผยให้เห็นว่านายวิโดโดนะคะผู้นำอินโดนีเซียนะได้กล่าวระหว่างเดินทางไปเยือนเขตเปอร์กาโลงันนะคะในจังหวัดชวากลางเมื่อวันพุธนะคะวันพุธที่ผ่านมาทุกคนค่ะวันที่ 13 ธันวานะว่าเนื่องจากฝนที่ตกในบางจังหวัดเราจึงต้องการส่งเสริมให้ชาวนาเนี่ยเริ่มปลูกข้าวในเวลานี้กัน นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะการเพาะปลูกนะคะล่าช้าค่ะเนื่องจากปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะแต่เราต้องปลูกนะคะปลูกเดี๋ยวนี้เลยนะคะประธานาธิบดีวิโดโดกล่าวขณะที่ยืนอยู่ข้างนาข้าวที่เพิ่งปลูกใหม่ไปนะคะนะทั้งนี้ค่ะทุกคนค่ะอุปทานข้าวทั่วโลกนะคะตึงตัวมากยิ่งขึ้นในปี 2566 แม้ตึงๆตึงๆจริงๆช่วงนี้นะคะ เนื่องจากปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยนะคะ ซึ่งมักก่อให้เกิดสภาพอากาศที่ร้อนและแห้งแล้งนะคะ กว่าปกติเนาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรนะคะ รวมทั้งข้าวในประเทศผู้ผลิตและผู้บริโภคที่สำคัญลดลงอย่างมาก
ทุกคนคะและนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือราคาข้าวนะศูนย์กลางการส่งออกที่สำคัญหลายแห่งของเอเชียเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะถึง 45% สู่ระดับสูงสุดในรอบ 15 ปี อันนี้ทุกคนคงจำกันได้นะคะช่องมามี Oscar ก็ได้ทำคลิปไปนะคะหลังจากที่อินเดียเขางดการส่งออก ซึ่งถือว่าอินเดียเนี่ยเป็นซัพพลายเออร์ข้าวชั้นนำของโลกเลยนะคะก็เนาะเขาจำกัดการส่งออกอะค่ะทุกคนค่ะก็กระทบกันไปหมดเลยเนาะราคาข้าวก็สูงขึ้นนะคะแถมยังมาบวกกับภัยแล้งด้วยเนาะทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะคะ รายงานข่าวนะคะระบุว่าภัยแล้งเนี่ยนะคะทำให้การเพาะปลูกนะสำหรับการเก็บเกี่ยวในปี 2567 ของอินโดนีเซียเนี่ยล่าช้ากว่าปกติค่ะ หลังจากที่ผลผลิตในข้าวนะคะประเทศนี้ลดลงมาอยู่ที่ระดับเพียง 30.9 ล้านเมตริกตันนะคะจาก 31.53 ล้านเมตริกตันเมื่อปีที่แล้วนะคะก็ลดลงมาเนาะทุกคนค่ะแบบนี้แน่นอนนะคะการนำเข้านี่นะคะต้องมาแล้วแหละนะคะเพราะว่ามันคือความมั่นคงนะคะภายในประเทศเนาะความมั่นคงทางอาหารภายในประเทศนะคะหากขาดแคลนขึ้นมาเนี่ยนะคะประชาชนก็ลำบากกันนะคะยังไงก็เอาใจช่วยนะพี่น้องชาวนาไทยเราเองก็นะคะมีภาวะแบบนี้อยู่เหมือนกัน ปีนี้นะคะมามี Oscar เองนะคะชาวนาคนนี้ก็งดแหละไม่ทำนาปลังนะคะเพราะว่าแล้งนะคะกลัวน้ำไม่พอทุกปีก็ได้สูบใส่นะคะแต่ว่าทางพ่อนะคะทางพ่อของสามีเนี่ยใจสู้นะคะยังลุยต่อนะคะหว่านไปแล้วเนาะยังไงก็เอาใจช่วยกันนะคะพี่น้องทางอินโดนีเซียด้วยแล้วก็ทางประเทศไทยเราเองด้วยนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็นะมาซื้อข้าวไทยเด้อนะคะเนาะยังไงก็พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะวันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะบายบายขอบพระคุณทุกคนมากค่ะต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากเพจฐานเศรษฐกิจนะคะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบอกต่อด้วยนะคะทุกคนค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆนะคะแล้วพบกันกับทุกคนค่ะบ๊ายบาย